สำหรับวันนี้นั้นก็จะปรารภธรรมะเพิ่มเติมเสริมอีก เมื่อคืนหลวงตาปรารภธรรมะเกี่ยวกับเรื่องบวช จุดประสงค์ของการบวช หนึ่ง บวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อธิบายไปแล้ว สอง บวชศึกษาหลักธรรมจะได้นำมาแก้ไขปัญหาชีวิต <coughs> เพราะชีวิตมันมีปัญหาทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งตายทั้งพลัดพราก ปรารถนาสิ่งใดๆไม่ได้สิ่งนั้นตามปรารถนา เมื่อเราบวชเข้ามาแล้วจะเป็นบวชกายบวชใจก็ตามญาติโยมที่ว่าบวชกายบวชใจก็ได้ บางครั้งไม่ได้บวชกายแต่บวชใจก็ได้ ศึกษาธรรมะ พิจารณาให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรม เมื่อแก่มาจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมันเจ็บป่วยมาก็ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมัน แม้ตายก็ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมัน พลัดพรากจากกันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมันเพราะอะไร เพราะร่างกายเป็นสมบัติโลก เรามาได้อยู่ในโลกนี้จะเอาไปด้วยไม่ได้ ไม่มีใครเอาไปได้ สมบัติของโลกมนุษย์คือสมบัติโลกมนุษย์ แต่เราทุกคนมาเพื่อ ศึกษา ธรรมปฏิบัติธรรมให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อบรมจิตให้มันรู้เรื่องให้มันเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วว่าทุกชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ คนอื่นก็ต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาแก่มาก็ธรรมดา เจ็บปวดมาก็ธรรมดา ป่วยไข้มาโรคอะไรก็ตามธรรมดา ธรรมดา แม้ใครตายก็วีซ่าท่านหมดก่อนกลับก่อนนะท่านเดี๋ยวเราจะตามไป ไม่ต้องเสียอกเสียใจอะไรทั้งสิ้น แม้สามีถึงแก่กรรม พ่อวีซ่าพ่อมาก่อนกลับก่อนนะพ่อนะเดี๋ยวแม่จะตามไป ผู้ เป็นภรรยามีธรรมะคุ้มครองจิตเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้สามี ส่วนภรรยาถึงแก่กรรมสามีก็แม่วีซ่าแม่มาก่อนกลับก่อนนะแม่นะเดี๋ยวพ่อจะตามไป ก็ตั้งจิตตั้งใจทำบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้ ลูกหลานตายพ่อแม่ตายปู่ย่าตายายตายแม้พระเจ้าพระสงฆ์ถึงแก่มรณภาพ วีซ่าหมดอายุทุกคนต้องกลับ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ความทุกข์ ก็ไม่เกิดครอบงำจิตเรา เราก็อยู่ในโลกด้วยปัญญาเห็นไหม นี่ บวชเข้ามาแล้วศึกษาเนี่ยแก้ไขปัญหาชีวิต เป็นต้น และข้อสุดท้าย บวชเข้ามาเพื่ออะไร ทดแทนคุณของพ่อของแม่ ปู่ย่าตายายผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง เห็นไหม และสงเคราะห์ญาติ ถ้าผู้ใดตระกูลใดมีคนบวชมีผู้บวช ตระกูลนั้นชื่อว่าเป็นศาสนทายาทในบวรพุทธศาสนา คำว่าศาสนทายาท ในบวรพุทธศาสนาจะได้อะไร ได้ธรรมะ ชโลมใจ เห็นไหม สามารถบรรลุสมาธิก็ได้ มรรคผลพระนิพพาน ก็ได้ เห็นไหม ตระกูลใดมีคนบวชเป็นอย่างนั้นเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ยิ่งโยมพ่อโยมแม่นี่ยิ่งได้มาก โยมพ่อโยมแม่ ตลอดปู่ย่าตายายสามีภรรยาอะไรต่างๆก็ตาม เพราะฉะนั้นบวชเพื่อทดแทนคุณของผู้มีอุปการะคุณมีบิดามารดาเป็นต้น เพราะฉะนั้นหลวงตาจึง ปรารภเพิ่มเติมเสริมจากเมื่อคืนนี้ และข้อสุดท้ายอุปนิสรณิกา อุปนิสรอุปนิสรณิกา บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์จริงๆอันนี้ประเภทคนบวช เห็นไหมมีอยู่ห้าประเภทหนึ่งบวชเล่นๆสอง บวชเพื่อเลี้ยงชีวิต สามบวชประทุษร้ายพระศาสนา สี่บวชหลงงมงาย ห้าอุปนิสรณิกา บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์จริงๆนักบวชมีห้าประเภทอย่างนี้ เหมือนพระจักขุบาลที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาเรียนมา เมื่อบวชแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจเจริญภาวนาในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดาร ถึงฝั่งคือมรรคผลพระนิพพาน เป็นต้น อันนี้สรุปให้ฟัง สำหรับวันนี้นั้นก็ขอทำความเข้าใจสั้นๆว่า หลวงตา เคยทำบาปมา ฆ่าสัตว์ก็เคยทำมามาก ไก่ก็เคยฆ่าเป็ดก็เคยฆ่าปาดคอเลย เห็นไหม ส่วนปลานี่นับไม่ถ้วน เป็นแสนแสนอาจจะเป็นล้านก็ได้ กบเขียดอะไรต่างๆมากมาย เมื่อมานึกถึงชีวิต มาศึกษาหลักธรรมพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ถ้าผู้ใดทำบาป ต้องตกนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ในมหาอัตถกถาสูตรท่านอธิบายไว้บอกว่าผู้ใดฆ่าไก่ตัวหนึ่ง ตัวเดียวนะ บุคคลนั้นจะต้องถูกเขาฆ่าห้าร้อยชาติ ห้าร้อยชาติ ถ้าไก่สิบตัวก็ห้าหมื่นชาติไก่ร้อยตัวก็ห้าแสนชาติแล้วกบเขียดเท่าใด ปูปลาอะไรต่างๆมากมายโอกาสจะลงนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มันย่อมมี ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ทำบาป เพราะฉะนั้นเมื่อได้ศึกษา ประพฤติปฏิบัติธรรมไปตามลำดับแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรต่างๆก็พอเข้าใจบ้าง เพราะฉะนั้น วิธีทำลายบาปสั้นๆนะ วิธีทำลายบาปเอาบาปออกจากจิต คำว่าบาปนี่มีอยู่สามระดับ อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด คำว่าบาป ถ้าผิดศีลทุกข้ออันนี้อย่างหยาบ นิวรณ์ธรรมนั้นบาปขั้นกลาง อนุสัยนี่บาปขั้นละเอียด เห็นไหม นี่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำบาปมาเราจะทำอย่างไรเอาบาปออก ใช้ความเพียรข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคือสังวรประทาน ระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในขันธสันดาน ถ้าว่ามันเคยทำมาแล้วทำยังไง แก้ไขเสียเอามันออก ด้วยปหานประทาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ถ้าพูดสรุปลงสั้นๆว่าเอาบาปออกเลย วิธีเอาบาปออกนี่ มีอยู่สามวิธี หนึ่ง ตทังคปหาน สองวิกขัมภนปหานสามสมุจเฉทปหาน เอาออกได้ เราทุกคนเกิดมาเป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วยังไม่พอยังพบพระพุทธศาสนา พบพระพุทธศาสนาแล้วยังไม่พอยังมีเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยมีโอกาสในทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอันนี้ถือว่าบุญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจึงจะปรารภให้ฟังสั้นๆมีโอกาสค่อยว่ากันโอดโอในโอกาสต่อไป แต่ทางคับอาหารวิธีเอาบาปออกจำไว้เด้อ เวลามันนึกถึงบาปเวลาใดเอาออกทันที อุปมาเหมือน ขออภัยขี้ติดมือ ถ้าผู้ใดยังถือขี้ไว้ ไม่เช็ดไม่ล้างออก ก็จะต้องเหม็นอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปฉันใด เมื่อนึกถึงบาปแล้ว ถ้าไม่รู้วิธีเอาบาปออก ก็วุ่นวายอยู่กับบาปปรุงแต่งอยู่กับบาปว่าเราไม่น่าอย่างนั้นเราไม่น่าอย่างนี้ พอคิดไปคิดมาก็ไม่สบายใจเห็นไหม ถ้าลักษณะอย่างนี้บาปไม่หมด เมื่อมันให้ผลตามสมควรมันก็จมลงอีกเหมือนเดิมบาปยังมีอยู่เหมือนเดิม เห็นไหม พอนึกเรื่องนั้นบ้างขึ้นมาแล้วก็วุ่นวายอีกแล้วก็ นานไปหน่อยก็จมลงอีก นึกถึงบาปเรื่องอะไรก็ตาม พอนึกถึงแล้ววุ่นวายแล้วก็จมลงอีกไม่หมด เด้อจำไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรานั่งอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตาม สมมติว่ามันนึกถึงบาปปุ๊บเอาออกทันที วิธีเอาบาปออกทำอย่างไรตถางคประหารเนี่ย นึกมาที่ต้นจิตใต้ระนมข้างซ้ายของเรา เห็นไหม ใต้ราวนมข้างซ้ายของเรา จงหัวใจเต้นตุ๊บๆนั่นพอนึกถึงบาปปุ๊บคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอคิดหนอสังเกตลงไปความคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม สำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าผู้ใดคิดหนอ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 ไม่เห็นความเกิดดับบาปก็ไม่หมด คิดหนอสังเกตลงไปคิดหนอสังเกตลงไปคิดหนอสังเกตลงไป ถ้าเห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันจะหมดไปสิ้นไปสูญไป ถ้าจะว่านึกถึงบาปแล้วไม่สบายใจก็ไม่สบายใจหนอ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 สำเนียกลงไปความไม่สบายใจเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม ถ้าสมมติว่านึกถึงบาปแล้ว มันเครียด เครียดหนอ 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 กำหนดตรงที่หัวใจนั่น ถ้าเห็นความเครียดเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ ไม่นานมันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไป เห็นไหม เหมือนกับขี้ติดมือรีบล้างออก มือสกปรกก็รีบล้างออก อะไรสกปรกก็รีบล้างออก เห็นไหม เพราะบาปก็เป็นอารมณ์ของธรรมะ อารมณ์ของพระกรรมฐาน อกุศลธรรม เห็นไหม เป็นอารมณ์ของพระกรรมฐาน ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจก็วุ่นวายอยู่นั้นจนกว่าจะตาย ถ้านึกถึงบาปและตายปุ๊บด้วยโทสะก็ลงนรก ถ้านึกถึงบาปด้วยโลภะตายปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเปรตสุรกาย ถ้านึกถึงบาปด้วยความหลงก็ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหม เหมือนปู่กอบเทศในวันนั้นเห็นไหม หน่อยนายโก ตุหริกะ เห็นไหม ไปชื่นชมหมาตายปุ๊บไปเข้าท้องหมาเลยเห็นไหม เป็นต้น นี่เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนเอามันออก วิธีเอาออกด้วยตทางกรรมฐานทำอย่างนี้ ประการที่สองใช้หลักสมถภาวนา ข่มบาปไว้เลย ข่มบาปไว้ทำอย่างไร พยายามเจริญสมถภาวนา เราจะใช้พองหนอยุบหนอก็เพ่งไป เพ่งไป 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 ถ้าคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอก็เพ่งไป เพ่งไป ถ้ามันคิดขึ้นมาทีไรก็กำหนดสำเนียกลงไป เพ่ง เพ่งลงไป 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 ถ้ามันเป็นสมาธิ จะเป็นปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานก็ตาม เมื่อฌานเกิดขึ้นในจิตในใจของท่านผู้ใดก็ตาม ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในรูปพรหม เห็นไหม บาปทั้งหลายทั้งปวงที่เคยทำมาเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าสมาธิหรือฌานเกิดแล้ว ถ้าตายพระจิตดวงนี้ไปพรหมโลกเลย เห็นไหม ประการสุดท้าย อันนี้ พึงสังเกต เราดูท้องพองท้องยุบก็ดี ดูลมหายใจก็ดี ถ้าดูท้องพองท้องยุบหายใจเข้าท้องพองพองหนอ ดับไหม ยุบหนอดับไหม เกิดดับ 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 เกิดดับไหม พิจารณาไป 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 คำว่าพิจารณานี่ หมายถึงสำเนียกรู้เฉยๆนะ ไม่ใช่คิดนะ สำเนียกรู้เฉยๆถ้าอาการพองกับยุบมันเร็วขึ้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 นวุบไป ก็ดีหรือ อาการพองอาการยุบมันแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาด แล้วก็วุบไป หรืออาการพองอาการยุบสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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  เมื่อช้าลงช้าลงช้าลงพองหนอยุบหนอ พองหนอยุบลงไป ก็ตาม เคยเป็นอย่างนั้นไหมภาวนา ถ้าเคยเป็นยังจำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร สังเกตต่อไปอีกเราภาวนาไปภาวนาไปบางครั้งบางคราวมันเร็วเข้าเร็วเข้าวุบ แน่นเข้าแน่นเข้าวุบช้าลงช้าลงวุบไปก็ตาม พยายามสังเกตให้ดีๆ นะสุดท้ายจริงๆนะ ถ้าเราดูท้องพองท้องยุบนี่ ทางไปสู่พระนิพพานครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลายพึงทราบมีอยู่สาม ทางไปสู่พระนิพพานหนึ่งอนิจจัง สองทุกขังสามอนัตตา อนิจจังในภาคภาวนาเป็นอย่างไร ถ้าเราดูท้องพองท้องยุบพองเนาะยุบหนอมันจะเร็วเข้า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 วุบไป อันนี้คืออนิจจัง แต่ถ้าผู้ใดภาวนาไปแล้วมันแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าตีบเข้าวุบไปอันนี้คือทุกขัง ถ้าผู้ใดภาวนาไปภาวนาไปอาการพองการยุบสม่ำเสมอกันดีดีแล้วค่อยเบาเข้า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  เมื่อเบาเข้าเบาเข้าเบาเข้าวุบไปก็ดี อันนี้เรียกว่าอนัตตา เห็นไหม ทางไปสู่พระนิพพานมีสามเส้นเพราะฉะนั้นถ้ามันเร็วก็ห้ามผ่อนลมหายใจจำไว้นะ อยู่ที่บ้านก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้ามันเร็วเข้าเร็วเข้านี่ห้ามผ่อนลมหายใจถ้าใครไปผ่อนลมหายใจเสียหลัก ถ้ามันแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าถอนหายใจก็เสียหลัก ถ้าช้าลงช้าลงเราไปเร่งขึ้นก็เสียหลักจำหลักเอาไว้ เร็วก็ตามแน่นก็ตามช้าก็ตามภาวนาไป ภาวนาไป สำเนียกไปต้องเห็นความเกิดดับนะ พอพองขึ้นดับเกิดยุบแล้วก็ดับเกิดพองแล้วก็ดับเกิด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 ดับไปตามลำดับ เมื่อภาวนาไป ภาวนาไปภาวนาไปภาวนาไปสมมติว่าเร็วเข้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 า เรานั่งหลับตาภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองยุบพองยุบพองยุบวุบลงไปเลย ดับปุ๊บลงไปจำได้สมมตินะนะ ใครก็ตามนอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตาม เป็นต้น ถ้ามันขาดวุบลงไปเร็วเข้าเร็วเข้าขาดวุบลงไปจำได้ระเบิดตูมหัวใจว่ามันขาดไปตอนพองหรือตอนยุบชัดเจนระเบิดตูมหัวใจด้วยอันนี้เรียกว่ามรรคผลนิพพานเกิด เห็นไหม อันนี้ด้วยอำนาจของให้ทานรักษาศีลปรารถนานิพพาน เห็นไหม ถ้าผู้ใดภาวนาไปมันแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าตีบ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 เข้างุบลงไป จำได้เลยว่ามันดับไปตอนไหนตอนท้องพองหรือท้องยุบ ถ้าผู้ใดเห็นอย่างนี้ก็ตาม เพิ่งทราบเถอะว่า มรรคผลนิพพานเกิด อันนี้ผ่านทางทุกขัง อาศัยอะไรมันจึงเห็นแน่นๆอาศัยสมถะภาวนาคือฌานเคยได้ฌานมาก่อน เคยฝึกสมาธิมาก่อน อานิสงส์อันนี้ส่งผลจะเห็น ทุกขังชัด ทีนี้ผู้ใดใครก็ตามภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอไปตามลำดับอาการพองอาการยุบ สม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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 ช้าลงช้าลงแล้วก็พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ ปึ๊บลงไป สับประงกบุ๊บขาดขาดบุ๊บลงไป จำได้เลยว่ามันขาดไปตอนไหน ตอนท้องพองหรือท้องยุบสุดพองหรือสุดยุบ ชัดเจนด้วยสติด้วยปัญญาเห็นชัดอย่างนี้อันนี้เรียกว่าได้บรรลุมรรคผลนิพพานผ่านทางอนัตตา อนัตตาในภาคภาวนานี่ช้าช้าเบาเบา เห็นไหม ทุกขังในภาคภาวนานี่แน่นเข้าแน่นเข้า อนิจจังคือเร็ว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 อันนั้นคืออนิจจัง สภาวะธรรมทั้งสามประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใด ถ้าผู้นั้น จำได้ ย้ำอีก อย่างใดอย่างหนึ่ง บาปทั้งหลายทั้งปวงจะฆ่าสัตว์เป็นร้อยล้านพันล้านก็ตาม จะลักเล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขามาก็ตามหรือจะ โกหกรักคนนั้นรักของคนนี้หรือจะเป็นโกหกคนนั้นด่าคนนี้ส่อเสียคนนั้นคนนี้กินเหล้ามายาสูบฝิ่นกัญชายาบ้ายีมาก็ตาม บาปทั้งหลายทั้งมวลหลายภพหลายชาติที่เคยสร้างมาก็ตามขาดกระเด็นครั้งเดียวเท่านั้น ดับวุบลงไปแล้วจำได้ครั้งเดียวเท่านั้น เห็นไหม มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะนี่นะ เพราะเราตายก็ไม่มีใครตามเราไปช่วยเรานะ แต่ถ้าเราเอาบาปออกหมดแล้วบุญเต็มใจ จากมนุษย์ไปไปดีดีไปสู่คติภพ และปิดประตูอบายภูมิได้อย่างสนิท อบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานถ้าผู้ใดจำได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ขาดลงไปแล้ว นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานปิดอย่างสนิทเลยเรียกว่าปิดประตูอบายภูมิอานิสงส์ของการเจริญภาวนา โดยสรุปสั้นๆเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ หลวงตาปรารภมาโดยสังเขปกถา ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราเป็นบุคคลผู้มีบุญมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกมีหลวงปู่มั่นเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกให้เห็นใบหน้าของพ่อ นึกให้เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยา บุตรธิดาลูกหลานครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนา สาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเรา ทั่วอำเภอของเราทั่วจังหวัดของเราทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จดังมโนรสเจตนาความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วจงทุกประการ เทศนาบรรหารก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี
สาธุ
้
นิพพานะปัจจโยโหต
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จ
ุ
โดยเร็วพลันอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปัญจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ